โอ้โหโอ้โห แรงจัดนะ Caterpillar สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว คลิปนี้ก็ยังอยู่กับเจ้า 320 GC นะฮะ Next Generation จากแบรนด์ Caterpillar นะฮะ วันนี้เปิดลงในชั้นนะ เพิ่มระดับความแข็งเข้าไปอีก โอ้โหผมดูฮะ เพิ่มระดับความแข็งเข้าไป วันนี้ก็ 380 รับจบเหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวดูไปเลยครับผม จอมพลัง4สูบจากแบรนด์ Caterpillar จะ สู้แข็งดีแค่ไหนนะ จากคลิปที่แล้วนี่คือ หมดไปชั้นหนึ่งแล้วนะครับ นี่ลงไปอีกชั้นหนึ่งแล้วนะ เพราะว่ายิ่งลงลึกด้านล่างก็ยิ่งแคบฮะมันก็ยิ่งหมดไวเพราะว่ามันก็ เป็นแนว slope ลงมาเรื่อยๆฮะพื้นที่ด้านล่างก็จะแคบลงแคบลงไปเรื่อยๆ เต็มกล่องเหมือนเดิมฮะ ยิ่งลงลึกรถบรรทุกก็ต้องยิ่งไต่ทางชันขึ้นไปอีก ยังผ่านได้ง่ายๆอยู่ครับ สังเกตจากการขุดนะฮะพอ เขาดึงเข้ามาในดินเต็มอุ้มได้ถือว่ายังกำลังยังเหลือกำลังยังได้อยู่ แต่ว่ามันแข็งเกินตัวที่มันโดดออกเลยครับ กดไม่เข้าเลย ทะลวงเข้าไป มุมนี้อาจจะเจาะง่ายหน่อยครับเพราะมุมนี้มัน น้ำมันซึมมาไหม มันเปียก มันก็อาจจะช่วยได้นะเรื่องของความแข็งอาจจะลดลง เป็นโซนกลางๆโซนที่รถสิบล้อยืนอยู่โซนนี้ก็จะ เป็นก้อนใหญ่นะ เป็นก้อนใหญ่และแห้งแข็ง พวกหินเชลอะไรพวกนี้นี่เวลามันโดนน้ำตรงอะไรแล้วมันผุครับ เต็ม โอ้โหเจาะครับเดี๋ยวแวะมาเจาะนี่แป๊บนึงเจาะหลุมน้ำ น้ำก็ช่วยทำให้พวกดานนี้มัน ร่วนหน่อยนะอ่อนตัวลง โอ้โหโอ้โห แรงจัดฮะแคทเตอร์พิลล่า เติมพลังกันครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อ เสริมความแกร่งหน่อยนะฮะสลักงอเปลี่ยนสลัก เรียบร้อยสลักงอครับงัดมาก เรียบร้อย ลุยต่อ เต็มบุกี้ครั้งหนึ่งก็ประมาณ1,000 ลิตรนะครับน้ำ ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะลงอีกชั้นเลยนะครับ เจาะลงอีกชั้นหนึ่งเลย ทำทางลงให้ 10 ล้อรถบรรทุกอยู่ด้านล่างนะฮะ แมคโครอยู่ด้านบนมันยืนเสมอก็ตักลำบากครับ เจาะชั้นใหม่นะ ควาบ แต่ละโซนแต่ละพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ความแข็งของหินเนี่ย ลุ้นเอาเลยฮะ ดูฝั่งนี้ครับผมนะฝั่งนี้ก็เป็นดานแผ่นชั้นเดียวกันนะครับ ยังเป็นดานแผ่นร่วนอยู่ฝั่งนี้ไปดูฝั่งนี้ ก้อนใหญ่แล้วนะครับเนี่ยชั้นเดียวกันนะครับแต่หินไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นโซนฝั่งนู้นนะจะตักยากหน่อยนะฮะ ก้อนเป็นหินก้อนใหญ่ เดี๋ยวยืนเสมอสักหน่อย สัก 2-3 เที่ยวเดี๋ยวก็ตัด slope ครับตัด slope ลงไปให้เท่าระดับล่างแล้วก็เดี๋ยว10 ล้อก็อยู่ข้างล่างละ นายอ้นนะฮะ ฮีโน่วิกเตอร์นะนี่ตัว MY22 นะตัวโชว์60 ปี 60 ปีครบรอบ 60 ปีฮีโน่นะฮะ ฮีโน่กับโตโยต้าเนี่ยเขาก็อยู่ในเครือเดียวกันนะฮะอยู่ในเครือเดียวกันเลย แต่ถ้าเกิดเป็นในแบรนด์ของอีซูซุคือรถเล็กรถใหญ่รถกลางรถอะไรก็เป็นอีซูซุใช้ยี่ห้อเดียวนะ ถ้าเป็นฮีโน่ก็ รถเล็กก็ ใช้ในแบรนด์ของโตโยต้า รถใหญ่ก็ฮีโน่ กรวบกรวบนะฮะกัด ตอนนี้ขอบสระเริ่มพังหนักเลยนะ โซนช่วงตัว L นั่นนะ ไม่พังได้ไงครับผม <laughs> รอบด้านด้านหลังมีแต่น้ำ ไม่ใช่ปัญหาปล่อยให้พังลงมาครับ ก้อมเดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวแก้ทีเดียว ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรื่องนี้เราเตรียมตัวไว้อยู่แล้วเตรียมใจไว้อยู่แล้วครับผมมันถล่มแน่นอนมันมีน้ำด้านหลังครับ แล้วก็เราดูดออกไม่ได้ด้วยนะเพราะด้านข้างตอนนี้มันเป็นเรื่องของไร่อ้อยนะ ต้องรอเขาตัดอ้อยอะไรให้เรียบร้อยก่อน มันก็เป็นพื้นที่ของเจ้าของอะไรครับ แต่พอดีเขามาเช่าทำพืชไร่นะ พอรอหมดฤดูเก็บเกี่ยวปีนี้ก็ถือว่า ดูดน้ำได้เต็มที่ โอ้ย เข็ดฟันจัด เริ่มดังแล้วนะครับ <laughs> เสียงบุ้งกี่กระทบกับหินเริ่มมีเสียงดังขึ้นเรื่อยๆแล้วนะมันแข็งครับเริ่มแข็งแล้ว นึกถึงตอนอยู่บ่อเลยมากลางงานสระใหญ่เรา เสียงอย่างนี้เลยนะ แต่ก็ยังไม่แข็งเท่าบ่อเก่าเรานะ บ่อนี้แข็งจัดมันไม่ได้เป็นหินผาเป็นแผ่นอย่างนี้แล้วครับ มันเป็นก้อนละ ก้อนใหญ่เราถึงต้องใช้เบรกเกอร์ไงฮะ ตักอย่างนี้ไม่ต้องรีบฮะไม่ต้องไวไม่ต้องกบมาไม่ต้องฮะค่อยๆใช้แรงเฉื่อย ค่อยๆดึงฮะค่อยๆดึงมา ตั้งองศาบุ้งกีให้ดีครับแล้วก็ค่อยๆดึงมา45องศาแบบค่อยๆดึงใช้ฟันเป็นตัวเจาะนะ ค่อยๆดึงใช้แรงเฉื่อย มันจะเข้าดีกว่าถ้าเกิดเราไวมันจะโดดครับ อย่างชัน โอ้สับสองไปแล้ว พลัง38จริงอะ เต็มกล่องขึ้นบออย่างชันที่สับสองขึ้นไปแล้วนะครับเนี่ย